สวัสดีครับ ผมอาจารย์สรินทรเทพสายเนตร อาจารย์ประจำสาขาวิชาพื้นฐาน คณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาพูดถึงระเบียบ วินัยนักศึกษานะครับ หมายถึงข้อปฏิบัตินะครับของนักศึกษาใหม่ทุกคนนะและนักศึกษาเก่าด้วยนะครับ ว่าเมื่ออยู่ภายใต้รั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเราจะต้องมีข้อปฏิบัติยังไงนะครับมันเป็นข้อปฏิบัติร่วมกันนะครับ สำหรับนักศึกษาใหม่นะครับที่เขารับการประถมนิเทศในวันนี้นะครับ นักศึกษาทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดคู่มือนักศึกษานะครับได้ตามลิงก์ที่ปรากฏในหน้าจอนะครับ หรือนะครับถ้าดาวน์โหลดไม่ได้นะครับให้มาติดต่อที่งานกิจการนักศึกษานะครับ ระเบียบมหาวิทยาลัยนะครับที่ว่าด้วยวินัยนักศึกษา นะที่อาจารย์จะพูดถึงนี้นะครับระเบียบนี้นะครับถูกใช้มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ตอนนั้นเป็นการปรับปรุงครั้งสุดท้ายนะครับและก็ใช้มาโดยตลอดนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง คราวนี้นะครับมาดู อาจารย์จะเอา ระเบียบข้อปฏิบัตินะครับ ที่สำคัญนะ ที่เราต้องรู้นะที่เราจะได้ใช้นะครับยกมา ไม่ได้ครบทุกข้อนะครับยกมาบางข้อนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงนะครับ มาดูข้อแรกกัน นะข้อแรกบอกว่านักศึกษานะครับจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับประกาศหรือคำสั่งนะครับของมหาวิทยาลัยหรือคณะอย่างเคร่งครัดนะครับหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าถ้ามหาวิทยาลัยหรือคณะออกประกาศออกกฎระเบียบออกข้อบังคับ ออกมาแล้วนะครับเราจะต้องนะครับเรานี่หมายถึงนักศึกษานะจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ ต่อมานะครับ นักศึกษานะครับจะต้องปฏิบัติตามหลักศีลธรรมจริยธรรมและวัฒนธรรมที่ดีของสังคมไทย สังคมไทยเรานะครับมีมาช้านานนะ มีวัฒนธรรมที่ดีมีจริยธรรมมีศีลธรรมที่ดีนะครับ เราควรปฏิบัติตาม อย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อไม่ให้มันผิดจารีตประเพณี นักศึกษานะครับจะต้องรักษาไว้ซึ่งระเบียบวินัยความสามัคคีและชื่อเสียงเกียรติคุณของมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกสำคัญนะครับเรื่องระเบียบวินัยถ้าเรามีระเบียบวินัยปัญหาอื่นๆจะไม่ตามมานะครับ นักศึกษาจะต้องประพฤติตนเป็นยังไงครับเป็นสุภาพชนไม่ประพฤติในสิ่งที่นะครับอาจนำมาซึ่งความเสื่อมเสียแก่ตนเองผู้อื่นผู้ปกครองหรือมหาวิทยาลัยหมายความว่าเราจะต้องไม่ทำเรื่องเสื่อมเสียนะครับ ให้กับ ผู้อื่นนะครับผู้ปกครองหรือมหาวิทยาลัยนะครับ นักศึกษาจะต้องเชื่อฟังคำสั่งคำแนะนำ คำตักเตือนของอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย นะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับ ใครก็ตามนะที่ว่ากล่าวตักเตือนเรานะครับหรือแนะนำเรานะครับเราจะต้องเชื่อฟังนะครับ ต่อมานะครับนักศึกษาข้อที่สิบสองนะครับนักศึกษาจะต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้ เรื่องการแต่งกายเดี๋ยวจะมีต่อจากนี้นะครับต่อจากนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สิบสาม นักศึกษานะครับจะต้องแสดงบัตรประจำตัวนักศึกษาเมื่ออาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยขอตรวจสอบหมายความว่ายังไงก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับเราเป็นคนไทยเราจะต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนถูกไหมครับเมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะขอตรวจสอบเรียกดูนะเราก็ต้องพร้อมแสดงให้ดูเช่นเดียวกันครับเมื่ออยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับเราก็ต้องมีบัตรนักศึกษานะเพื่อแสดงตนว่าเราคือนักศึกษาของที่นี่นะครับหรือนะครับแม้กระทั่งถ้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองขอตรวจสอบนะครับเราอาจแสดงนะครับบัตรนักศึกษาพร้อมกับบัตรประชาชนนะครับเพื่อแสดงให้รู้ว่าเราอยู่สังกัดที่ไหนนะครับเราเป็นนักศึกษาที่ไหนนะเราเป็นคนมีการศึกษาแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับสำหรับนักศึกษาที่ใช้สถานที่หรือบริเวณมหาวิทยาลัยนะ เกินกำหนดจะต้องขออนุญาตนะครับเพราะ มหาวิทยาลัยมีกำหนดการนะครับมีกำหนดเปิดปิดหรือกำหนดเวลาใช้อาคารสถานที่และบริเวณเป็นเวลานะครับ นักศึกษาต้องไม่ทำกิจกรรมใดๆนะครับอันเป็นการขัดต่อกฎหมายนะครับมีกฎหมายเราต้องไม่ขัดต่อกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับประกาศและคำสั่งของมหาวิทยาลัยหรือคณะหมายความว่า ประกาศนะครับข้อบังคับกฎระเบียบของมหาลัยหรือของคณะและกฎหมายเนี่ยนักศึกษาจะต้องไม่ทำกิจกรรม ที่มันขัดต่อสิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์พูดมานะครับ ต่อมานะครับนักศึกษาจะต้องไม่กระทำการใดๆอันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือมหาวิทยาลัยนะถ้าทำให้ผู้อื่นเสียหายหรือมหาวิทยาลัยเสียหาย ไอ้นี้ ให้เราพึงสำนึกเสมอถ้าคิดว่ามันจะเสียหายเราไม่ควรทำนะครับเพราะถ้าทำเราก็จะมีความผิดนะครับ ข้อสิบเจ็ดนะครับ นักศึกษานะครับต้องไม่ดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับหรือเสพของมึนเมาในบริเวณมหาวิทยาลัยจำไว้นะครับในรั้วมหาวิทยาลัย ของมึนเมายาเสพติดสุราแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับห้ามดื่มห้ามเสพเด็ดขาดนะครับถ้าทำนะมีความผิดนะมีความผิดร้ายแรงนะอาจารย์นี่แหละนะครับจะไปตรวจสอบนะแล้วก็จะไป ทำการ จัดการนะครับ นักศึกษาต้องไม่ดื่มสุรานะหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเสพของมึนเมาในเครื่องแต่งกายนักศึกษาสำคัญนะครับเครื่องแต่งกายนักศึกษาของเรานี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะเป็นเครื่องแต่งกายที่มันสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ปกครองนะผู้ที่ส่งเสียเรานะพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเรานะเขาส่งเสียเราเรียนเขาเห็นเราใส่ชุดนี้นะเขาก็ภูมิใจการที่เราเอาชุดเหล่านี้นะไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะไปดื่มสุรานะไปใส่ดื่มสุราไป ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไปเสพยาหรือเสพของเสพติดต่างๆนานาเนี่ยนะไอ้นี่นะครับมันทำให้ เขาเรียกอะไรมันทำให้ มันชุดมันมันเสื่อมความขลังนะครับนะ เพราะนั้นการแต่งกายก็ต้องให้มันถูกต้องนะครับแต่งกายแบบนี้ต้องปฏิบัติแบบไหนนะครับ ต่อมาข้อสิบเก้าครับนักศึกษาจะต้องไม่เล่นหรือมีส่วนเกี่ยวข้องหรือสนับสนุนการพนันใดๆการพนันทุกชนิดนะครับนักศึกษาต้องไม่เล่นนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะอะไรครับ เพราะการพนันนี้ ร้ายแรงนะครับยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านอีกนะครับ ไฟไหม้บ้านสิบครั้งยังเหลือที่ดินแต่ถ้าเสียการพนันแค่ครั้งเดียวเนี่ย ที่ดินก็ไม่เหลือนะครับไปทั้งบ้านด้วยเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังนะยิ่งปัจจุบันนะมีการพนันออนไลน์อย่างแพร่หลายมากนะครับนะ เป็นภัยต่อสังคมนะเป็นภัยมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะ ต่อมานะครับนักศึกษาต้องไม่กระทำตนให้เป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัวจนมีเรื่องเสียหายแก่ผู้อื่นหรือมหาวิทยาลัย ก็คือไม่เป็นบุคคลผู้ล้มละลายครับไม่ไปยืมคนนั้นคนนี้ ต้องวางแผนใช้จ่ายมีเก็บออมมีเงินสำรองนะครับไม่ใช้จ่ายเกินตัวอันนี้ สำคัญนะครับ ต่อมานักศึกษานะครับจะต้องไม่ลักขโมยนะ ยักยอกหรือทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น หรือทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยนักศึกษาต้องไม่นะครับไม่ลักขโมยไม่ยักยอกไม่ทำลายนะครับสำคัญนะครับ ต่อมานะครับนักศึกษาจะต้องไม่นำสิ่งผิดกฎหมายอะไรก็ตามที่เรารู้ว่าผิดกฎหมายห้ามนำเข้ามาในบริเวณมหาวิทยาลัยนะครับ มีไว้ในครอบครองก็ผิดนะครับ นะห้ามนำเข้ามายังไม่พอและห้ามมีในครอบครองอีกนะครับถ้ามี มันก็จะทำให้เรามีความผิดนะเสื่อมเสียชื่อเสียงเสียเวลานะครับแทนที่มาเรียนนะ ต้องเรียนให้จบนะกับการจะต้องมีคดีความหรือต้องพักการศึกษาแบบนี้นะครับทำให้เราเสียเวลาเพราะฉะนั้นให้พึงตระหนักไว้เสมอนะครับ ต่อมานะครับนักศึกษาต้องไม่พกอาวุธหรือวัตถุระเบิด ต่อมานะครับนักศึกษาจะต้องไม่ก่อ นะไม่ก่อหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทะเลาะวิวาทพูดง่ายๆว่าห้ามทะเลาะวิวาท กับนักศึกษาด้วยกันเอง และ กับผู้อื่นด้วยนะครับไม่ใช่แค่กับนักศึกษานะกับผู้อื่นด้วยก็ห้ามก่อเหตุทะเลาะวิวาทนะครับ ต่อมานะครับ นักศึกษาผู้ใดนะ ผู้ใดนะครับใครก็ตามนะถ้าเป็นผู้ก่อหรือมีส่วนเกี่ยวข้องจนเป็นคดีถึงเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง นะถ้าเป็นคดีไปจนถึงพนักงานเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะเสร็จแล้วนะครับเราต้องรีบรายงานตัวต่ออาจารย์ที่ปรึกษาทันทีนะหรืออาจารย์ฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับ หรือสังกัดคณะนะหรือ กองพัฒนานักศึกษานะครับทั้งหมดนี้นะรายงานตัวโดยด่วนนะครับถ้าไปก่อ ถ้าไปก่อเหตุมานะครับแล้วไปเป็นคดีความนะครับต่อมานะครับนักศึกษาใดนะครับต้องโทษโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกนะครับ ใครต้องโทษถึงขั้นจำคุกนะคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วให้จำคุกเนี่ยนะครับ เว้นแต่ความผิดลหุโทษหรือความผิดอันได้กระทำโดยประมาท ถือว่านะครับถือว่าเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ จำไว้นะ นะครับต่อมาตั้งแต่ข้อยี่สิบเจ็ดไปนะครับเนี่ยไปจนถึงยี่สิบแปดนะเราไปศึกษาดูได้นะครับไอ้นี้เป็นลักษณะของการ ทันบนหรือการลงโทษพวกเรานะครับรวมไปถึงการตัดคะแนนนะครับ เราไปศึกษาได้นะครับ ศึกษาเพิ่มเติมได้ จากคู่มือนักศึกษานะ ต่อมาสิ่งที่อาจารย์จะพูดถึงนะครับก็คืออะไรครับก็คือระเบียบมหาวิทยาลัยนะที่ว่าด้วยการแต่งกายนักศึกษาอ่ะมาเริ่มจากการแต่งกายของนักศึกษาชายนะครับจำไว้นะนักศึกษาชาย แต่งกายตามนี้นะครับชุดที่อยู่ในรูปนี้ฟังดีๆนะครับชุดที่อยู่ในรูปนี้เป็นชุดนักศึกษาชายที่ ต้องเป็นตั้งแต่ระดับปวส ไปจนถึงปริญญาตรีต้องแต่งกายตามรูปนี้ครับโดยมีอะไรบ้างมีเสื้อนักศึกษาแขนยาวมีเข็มกลัดนะครับเนคไทเข็มขัดและหัวเข็มขัดสำคัญนะต้องเป็นของมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับต่อมากางเกงขายาวนะสีดำหรือสีกรมท่านะครับรองเท้าคัชชูหรือรองเท้าผ้าใบสีดำนะครับ แต่อ้าวแล้วนักศึกษาปวชล่ะนะนักศึกษาปวชแต่งกายคล้ายแบบนี้ครับครึ่งล่างเหมือนกันแต่ท่อนบนไม่เหมือนนะครับท่อนล่างเหมือนท่อนบนไม่เหมือน ท่อนล่างนับตั้งแต่เข็มขัดลงมาเหมือนเลยนะครับท่อนบนคือเสื้อนะครับเสื้อต้องเป็นเสื้อแขนสั้น นะเสื้อแขนสั้นไม่มีเนคไท นะครับอันนั้นเป็นของนักศึกษาชายระดับปวชนะ ต่อมามาดูนักศึกษาหญิงนะครับนักศึกษาหญิงแต่งกายตามรูปนี้เลยครับตั้งแต่ปวชจนถึงปริญญาตรีนะครับ เริ่มจากอะไรเริ่มจากนะครับ เสื้อนักศึกษาหญิงต้องเป็นแขนสั้นนะครับแขนสั้นนะ มีตุ้งติ้งมีกระดุมมีเข็มขัดนะครับมีเข็มกลัดนะแล้วก็เข็มขัดและหัวเข็มขัดเนี่ยจะต้องเป็นของมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับมีกระโปรงที่เป็นจีบรอบนะรองเท้าและรองเท้าสีขาวนะครับรองเท้าผ้าใบสีขาวนะครับ อ่า ถัดจากเครื่องแต่งกายชุดนักศึกษานะครับต่อมาเป็นการแต่งกายชุดปฏิบัติงานนะครับเราจะแยกยังไงนะชุดปฏิบัติงานนะครับจะมีสีเทากับสีกรมท่าถ้าเป็นสีกรมท่าต้องเป็นชุด นะชุดปฏิบัติงานของ ของใครครับของนักศึกษาตั้งแต่ อ่าของนักศึกษาระดับปวชนะครับถ้าเป็นกรมท่านะถ้าเป็นสีเทาเป็นนักศึกษาตั้งแต่ปวสจนถึงปริญญาตรีนะครับก็คือการแต่งกายก็มีเสื้อปฏิบัติงานนะมีเข็มขัดและหัวเข็มขัดนะมีกางเกงขายาวนะครับแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบ นะผู้ชายผู้หญิงแต่งเหมือนกันหมดนะครับ ต่อมานอกจากชุดปฏิบัติงานที่เป็นของ มหาวิทยาลัยที่กำหนดมาเป็นสีกรมท่าและสีเทาแล้วนะครับ คณะเกษตรนะยังมีชุดปฏิบัติงานที่แยกตามสาขาวิชาดังนี้นะครับ สาขาวิชาแรกคือพืชศาสตร์นะครับจะใส่เสื้อปฏิบัติงานสีเขียว สัตวศาสตร์สีแดงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสีฟ้าช่างกลเกษตรสีน้ำตาลและอุตสาหกรรมเกษตรสีขาวนะครับ มีทั้งหมดห้าสาขานะครับแต่งกายให้ถูกนักศึกษาระดับไหนที่ได้แยกที่ได้ใส่ชุดปฏิบัติการแบบนี้นะครับก็คือนักศึกษาตั้งแต่ ระดับชั้นปวสขึ้นไปนะครับปวชไม่มีนะครับไม่ได้แยกสาขา การแต่งกายชุดพละของคณะเกษตรนะครับ เสื้อกิจกรรมนะครับจะต้องเป็นสีเขียวนะครับกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบนะครับและมีเสื้อ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ต่อมาเป็นการแต่งกายชุดพละของมหาวิทยาลัยนะครับ เริ่มจากเสื้อพละต้องเป็นสีเหลืองกางเกงขายาวสีดำมีแถบเหลือง เอ็น พี ยู นะครับและรองเท้าผ้าใบ สำหรับชุดการแต่งกายชุดพละมอนี้นะครับได้ใช้ตอนไหนนะครับได้ใช้ตอนเข้าร่วมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยที่เป็นกิจกรรม รวมกลุ่มทุกคณะ นะครับ ต่อมาเรื่องการแต่งกายจบไปแล้วนะครับต่อมามาพูดถึง ระเบียบทรงผมนะครับระเบียบทรงผม ทรงผมถ้าเป็นนักศึกษาชายนะครับนักศึกษาชายจะต้องเป็นทรงสุภาพไม่ไว้จรทั้งสองข้างนะครับด้านหลังด้านข้างต้องเปิดนะครับและไม่มีหนวดนะครับไม่ไว้หนวดนะครับ อ่า นะครับถ้าเป็นนักศึกษาหญิงล่ะถ้าเป็นนักศึกษาหญิงนะครับนักศึกษาหญิงผมยาวให้รวบผมให้เรียบร้อยนะครับโดยอนุญาตให้ใช้โบว์ผูกผมชนิด สีน้ำเงินสีขาวและสีดำนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะอันนี้เป็นระเบียบว่าด้วยวินัยนักศึกษานะที่พูดถึงข้อปฏิบัตินะการปฏิบัติตน การแต่งกายและทรงผมนะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะอาจารย์ก็ขอยุติการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ